เด็กเกินไปไหม ประจำเดือนมายังน้อง โนเสร็จแล้วหนูต้องไปเช็ดหน่อยนะลูก <laughs> เขียวเลยอ่ะ เห็นไม่รอดค่ะ จุกรูไม่ได้อยู่ในหัวสมองพี่เลยอ่ะ หน้าเขาว่าไม่น่าจะสวยพอที่จะมาเป็นนางเอกได้
จุกกู้ครับผม
เข้าใจ เข้าใจเลยแต่ไม่พอใจ
กระจอก
จะประกาศศึกกับพี่เหรอจ๊ะ
ข้าคือข้าใครตายช่างมัน
โอเคนะ
แพลว concentrate เฮ้ย เคยเดินแบบกันเปล่าวะ
เหมือนเด็กเพิ่งหัดเดินแบบ
หนูตื่นเดี๋ยวนี้เลย หนูเดินอย่างเงี้ยรู้ไหมหนูกำลังเดินอยู่อย่างเงี้ย
สวยต้องเอาสมองมาด้วยนะ
ดูเหมือน robot จะแข็งมากเลย กลับบ้านเถอะน้อง ติช่าเยอะเหมือน mentor ค่ะเพราะ mentor นั้นเขาก็เขาก็เยอะอยู่
เดินแบบหนูแบบอันดับหนึ่งเลยอะคือแบบไม่ห่วง
เจสซี่เชื่อว่าเจสซี่เก่งกว่าติยา
เอาเอาเข้าจริงก็ว่าเขาก็คงไม่ได้อยากกินเราหรอกเขาเป็นหรือเปล่า
ทีมเขาก็ได้แค่มาสคาร์นะคะก็เก่งอยู่แค่นั้น
เกิดอะไรขึ้นเธอเอาดอกไม้มาให้ผู้ชาย
น้องดู fake มากเลย ทีมลูกเกดชนะแน่นอน ทีมอื่นน่ะ ไปตกน้ำเหอะ ไเอะอะก็ร้องไห้ คริส หนูจะร้องไห้ไปไหน